ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหาดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคารามในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อน้อมนำมากล่าว ให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ สิบสอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็เป็นวัน ศุกร์ สุดสัปดาห์ นะพรุ่งนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดสองวัน นะเมื่อวานต้องขออภัยนี่ห่างหายไปหนึ่งวัน ไม่ได้แจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้า นะก่อนเข้าสู่รายการวันนี้ขอโอกาสประชาสัมพันธ์ ให้กับโรงพยาบาลสวรรคโลกสักหน่อย <coughs> เพราะวันนี้ที่โรงพยาบาลสวรรคโลกนั้นเขามีการจัดให้มีการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งประจำเดือนกันยายน ทุกวันที่ศุกร์ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือน นะของวัดสวรรคารามจะเป็นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน นะที่โรงพยาบาลสวรรคโลกจะเป็นทุกวันศุกร์ที่สองของเดือน ถ้าทางโรงพยาบาลไม่ติดภารกิจอันใดก็จะมีการบิณฑบาต เสมอ นะการบิณฑบาตที่โรงพยาบาลสวรรคโลกก็จะสลับเวียนเปลี่ยนกัน ก็จะมีวัดสวรรคารามกับวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร นะสลับกันคนละหนึ่งเดือน ที่จะรับบิณฑบาต ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งเดือนนี้นั้นก็เป็นของวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ที่จะไปรับบิณฑบาตที่โรงพยาบาลสวรรคโลก ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถ ที่จะไปร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งได้ที่โรงพยาบาลสวรรคโลกเพราะว่า ข้าวของทั้งหมดที่ได้จากการบิณฑบาต นะทางโรงพยาบาลสวรรคโลกเขาก็จะนำไปมอบ ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการ ดังนี้เป็นต้น จึงใช้เสียงนี้เชิญชวนญาติโยมแล้วกันว่าถ้าหากแม้นว่าโยมไม่ติดภาระธุระอันหนึ่งอันใด ก็ไปร่วมทำบุญตักบาตรได้ที่โรงพยาบาลสวรรคโลกในวันนี้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป นะส่วนอาตมาภาพเองก็ไปเหมือนกันโรงพยาบาลโยมแต่ว่าไม่ได้ไปบิณฑบาต วันนี้นอกเหนือจากการใส่บาตรแล้วทราบว่าเขามีการบริจาคโลหิตของสภากาชาด มารับบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลสวรรคโลกโยมก็จะถือโอกาส ไปบริจาคโลหิต นะในภาคเช้า แล้วก็ต่อด้วย นะไปคุยเรื่องงาน แสงสีเสียงที่ โรงเรียนบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง เพราะว่าในปีนี้เนี่ยเราจะจัดงานวัดเนี่ยทุกปี ก็จะจัดงานวัดปกติธรรมดาทั่วไป แต่ปีนี้พิเศษโยม เรียกว่าจัดงานแสงสีเสียง สุดอลังการงานสร้างเลย คือเรียกว่ายกทัพ ยกขบวนนักแสดงต่างๆนะแสดงเกี่ยวกับเรื่องประวัตินะนางนพมาศ มีตัวแสดงทั้งนางนพมาศทั้งพ่อขุนรามคำแหง เรียกว่าจัดเต็มเลยแสงสีเสียงสุดอลังการราชวัตรฉัตรธงอะไรต่างๆเนี่ย ครบครันอลังการ ใช้ผู้แสดงเนี่ยนับร้อยคนโยม ที่จะเข้าสู่ การแสดงแสงสีเสียง ช่วงของงานลอยกระทง และเป็นช่วงของงานกฐินด้วยในช่วงนั้น ดังนั้นเนี่ยจะได้รับความอนุเคราะห์ส่วนหนึ่งจากโรงเรียนบ้านไร่ นะบ้านไร่วิทยา ก็เลยจะถือโอกาสไปพบปะกับท่านผู้อำนวยการ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบงานแสงสีเสียงเนี่ยเขาประสานงานไว้หมดละ แต่ว่าอาตมาภาพก็อยากไปเจอท่านผู้อำนวยการ นะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการจะได้มี แนวคิดเป็นในทางเดียวกัน คือต้องบอกว่าวัดสวรรคารามเนี่ยโชคดีที่ มีเครือข่าย คอยให้ความร่วมมือสนับสนุนในการทำกิจกรรมต่างๆดังนั้นงานทอดกฐินปีนี้เนี่ยที่วัดสวรรคารามเนี่ยจัดให้มีการทอดกฐินคือก่อนวันลอยกระทงหนึ่งวัน โยมก็คือวันที่สามตั้งองค์กฐินวันที่สี่ทอด วันที่ห้าก็คือลอยกระทง ดังนั้นเจ้าภาพกฐินปีนี้ก็จะมีคุณทิพยดาศรีวิไล เป็นเจ้าภาพในการทอดกฐิน วันที่สามต้องบอกนี้ก่อนว่าวันที่สามเนี่ยจะมีงานแสงสีเสียงเอาวันเดียวโยม เหมือนฉลององค์กฐินไปในตัว นะวันที่สามจะมีงานแสดงแสงสีเสียงแต่งานเนี่ยมีวันที่สามที่สี่ที่ห้าสามวัน แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือวันที่สามฉลององค์กฐินนี่แหละ จะมีงานแสดงแสงสีเสียงที่สุดอลังการ โดย จีรังการออแกไนซ์โยม นะร้านจีรังการเนี่ยซึ่ง ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดังอยู่ เป็นบริษัทจีรังการ นะจะมาจัดงานแสงสีเสียงช่วยวัดสวรรคาราม แล้วบอกว่า หลวงพี่ไม่ต้องกลัวเลยถ้าจัดงานแสงสีเสียงเนี่ยจะทำให้ออกมาให้ดีที่สุด นะผลงานของเขาก็คือการจัดงานสีแสงสีเสียงที่กวานพะเยา สามสี่ ปีติดเลยโยม ระดับล้านกว่าบาทในการจัดงาน แต่วัดสวรรคารามไม่จำเป็นต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นโยม เพราะเขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วย ซึ่งเรียกว่าจัดงานแสงสีเสียงแบบอลังการ ครบครันด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะอย่างที่บอกมีการแบกหามเสลี่ยงมีราชวัตรมีธงมีอะไรต่างๆนะมีฉัตรมีการแต่งกาย เรียกว่าเหมือนกับยก งานที่จังหวัดนี่มาไว้ที่วัดสวรรคารามเลย นะนี่ขอโอกาสคุยโม้ให้ฟังก่อน ในเบื้องต้น ดังนั้นหลังจากที่จะบริจาคเลือดไปแล้วเนี่ยก็จะไปคุยกับท่านผู้อำนวยการ นะโรงเรียนบ้านไร่วิทยา เรื่องของการ จัดงานแสงสีเสียงที่จะมีการแสดง โยม นะ ที่วัดสวรรคารามในวันที่สามพฤศจิกายน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย นะใครที่ไม่เคยมาวัดสวรรคารามแล้ว นะอยากที่จะมาร่วม ปีนี้นับว่าเป็นปีที่ดียิ่งเลยโยม ลองมานะ ลองมาชมดูโยม นะ ลองมาชมดูแล้วโยมจะรู้ว่านะ งานที่วัดสวรรคารามเนี่ยไม่ธรรมดาในการจัดงานแต่ละปีนี่นะ เรียกว่าทุกฝ่ายทุกคนต่างตั้งใจที่จะรังสรรค์งานออกมาให้งดงามที่สุด นะเอาญาติโยมทั้งหลาย ขออนุโมทนานะกับจีรังการออแกไนซ์และการบริษัทจีรังการ ที่จะเข้ามาจัดงานแสงสีเสียง นะให้คนสวรรคโลกได้ชม โดยเงื่อนไขโยมบอกว่าการที่จะเข้าไปถึงตัวจังหวัดเนี่ยบางทีมันยาก คนที่เขาเดินทางลำบากโยม นะ คนที่เขาเดินทางมาลำบากก็จะ เข้าไม่ถึงที่สุโขทัย นะบริษัทจีรังการบอก นะหลวงพี่ไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวโยมจะจัดให้จัดเต็มแบบ คล้ายๆที่สุโขทัยเลยเหมือนยกสุโขทัยมาไว้ที่วัดสวรรคารามเลยเขาว่าอย่างนั้น ต้องรอชม เอาคติธรรมเช้านี้ญาติโยมทั้งหลาย คติธรรมเช้านี้เนี่ย หลังจากที่ดูแล้วนี่ก็เอาอันนี้แล้วกัน เขาบอกว่าในโลกนี้มีพรุ่งนี้ทุกวัน เพราะโลกอยากจะบอกให้เราได้เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน สุขก็ไม่นานทุกข์ก็ไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไป โยม นะเขาบอกว่าโลกนี้มีคำว่าพรุ่งนี้เนี่ยให้เราได้เริ่มต้นใหม่ทุกวัน ญาติโยมทั้งหลาย เพราะโลกจะบอกให้เราได้ดูว่าเราเนี่ยเริ่มต้นใหม่ ได้ทุกวัน สุข ก็ไม่นาน ทุกข์ก็ไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทำไมกล่าวอย่างนี้โยม ก็เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นคติธรรมที่จะหยิบยกขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังได้ฟัง ว่าธรรมชาติของชีวิตเนี่ย ตราบใดที่ยังมีลมหายใจเนี่ยมันสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ญาติโยมทั้งหลาย ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเนี่ย เรายังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ดังนั้นชีวิตของท่านในแต่ละวันเนี่ยโดยเฉพาะท่านผู้ฟังเนี่ยนะ ชีวิตของท่านในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้มีความสุขบ้าง ไอ้เรื่องที่ทำให้มีความสุขเอาจริงๆมันก็ไม่น่ากังวลใจ แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องที่ทำให้เรามีความทุกข์นี่แหละโยม อันเนี้ย มันจะลำบากใจหน่อย เพราะเรื่องที่มันเป็นความสุขเนี่ยเมื่อเราประสบพบเจอโยมไม่น่าห่วง ความสุขนะไม่น่าห่วง แต่ไอ้ที่สำคัญคือความทุกข์นี่แหละ ถ้ามันเกิดขึ้นในจิตในใจของใครผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยโยม ส่วนใหญ่คนมักจมปลัก อยู่กับความทุกข์เหล่านั้น แล้วถ้าความทุกข์มันเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นเนี่ยโอ้มันทำให้เราเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง นะไม่ต้องอะไรดูยกตัวอย่างประเทศเนปาลเห็นไหมโยม นะเกิดโกลาหล ที่ประเทศเนปาลนี่นะ นะเจอเกิดจากความทุกข์ในใจของชาวบ้านเนี่ยโยม นะ เกิดจากความทุกข์ในใจของประชาชน นะที่ถูกละเมิดนะสิทธิ์ในการปิดกั้นแพลตฟอร์มต่างๆในโลกโซเชียลโยมเห็นไหมล่ะ ที่เนปาล นะ แล้วเกิดจากปัญหาความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม นะ ลูกหลานนักการเมืองกินหรูอยู่สบาย ทั้งๆที่ประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังลำบากยากเย็น นะแสนเข็นอดอยาก นะและถูกปิดกั้นแพลตฟอร์มต่างๆทางสื่อโซเชียลต่างๆนะห้ามการเข้าถึง โยมเห็นไหมเกิดปะทุ นะ เป็นความโกลาหลเป็นการชุมนุมกัน ประท้วงกัน นะถึงขั้นรุนแรงเลยนะ เรียกว่าประท้วงกันถึงขั้นรุนแรงเกิดโกลาหล ที่ประเทศเนปาลเนี่ยถามว่าจุดเริ่มต้นของเขาเลยก็คือความทุกข์ เอาจริงความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของแต่ละคน แม้การถูกริบรอนสิทธิ์ในบางอย่าง ก็ถือว่า เป็นความทุกข์เป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นในจิตในใจเป็นความคับแค้นใจเป็นความลำบากใจ คือสารพัดปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะมันถาโถมอยู่ในใจของใครผู้หนึ่งผู้ใดยอมเห็นไหมล่ะ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความทุกข์ในใจตัวเองทั้งนั้นเลย พอมันเกิดเป็นทุกข์ในใจตนแล้วเนี่ย แล้วความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนมันก็เลยเกิดการรวมกลุ่มรวมก้อนกัน จากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่น จนณปัจจุบันจากหมื่นน่าจะเกือบเป็นแสนละมั้งทั่วประเทศนะโยม ที่ทำให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาปกป้องตัวเอง แต่ณปัจจุบันเนี่ยเริ่มเลยเถิดโยม นะเริ่มมีทำลายข้าวของสถานที่ นะในส่วนของราชการ จริงๆการทำลายข้าวของในส่วนของราชการเนี่ย ข้าวของเหล่านั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วยเงินภาษีของประชาชน นะเมื่อทำลายแล้วก็ทำลายข้าวของเนี่ย สุดท้ายก็ต้องใช้งบประมาณในการ ฟื้นฟูก็มาจากภาษีประชาชนนะโยม แต่อาจจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ณปัจจุบันทำให้ รัฐบาลได้รู้ถึงพลังของชาวบ้าน นะก็ไม่อยากให้ประเทศใดเกิดเหตุการณ์แบบนี้โยม ไม่ว่าประเทศเนปาลหรือประเทศใดก็ตาม นะเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะประเทศไทยยิ่งแล้วใหญ่เลยในฐานะที่เราเป็นคนไทย นะก็ได้แต่คิดว่าประเทศไทยน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในบ้านเมือง นะเพราะว่าเราโชคดีเรามีพระราชา นะซึ่งเป็นสถาบันที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน นะเป็นผู้ปกครองเป็นประมุขเลยนะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงทศพิธราชธรรม นะดูแลเอาใจใส่ประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าอันนี้ไม่น่าห่วงโยม ถ้าห่วงก็ห่วงแต่นักการเมืองนั่นแหละ ในทุกยุคทุกสมัยที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะมี นะ หลากหลายมุมมอง เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่าใครก็ตามที่เกิดมีความทุกข์ในใจท่านผู้ฟังทั้งหลาย คติธรรมเช้านี้จึงบอกว่าสุขก็ไม่แน่ทุกข์ก็ไม่แน่ไม่ทนน่ะโยม ไม่นาน สุขที่ผ่านเข้ามามันก็ไม่นาน ทุกข์ที่ผ่านเข้ามามันก็ไม่นาน มันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่สำหรับบางคนเนี่ยกว่ามันจะผ่านพ้นไปได้เนี่ยมันกระอักกระอ่วนโยม มันอึดอัดมันคับแค้นใจอันนี้เข้าใจได้ แต่ถ้าหากว่าเรายึดหลักว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราสุดท้ายมันก็จะเสื่อมคลาย โยม แต่กว่ามันจะเสื่อมคลายนี่แหละมันเป็นปัญหาที่คนคนนั้นต้องเรียนรู้ แบกรับทำความเข้าใจ กับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจ โยม ดังนั้นเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเวลาที่พระองค์สอนในเรื่องของอริยสัจที่อาตมาเคยกล่าวให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง ท่านพูดถึงเรื่องของความทุกข์แล้วก็พูดถึงเหตุของความทุกข์เนี่ย นะดังนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีเหตุทั้งนั้นโยมเหตุของการเกิดทุกข์เนี่ย พระองค์จึงสอนให้เรารู้จักใจตัวเอง เพื่ออะไรเพื่อควบคุมเหตุของความทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ปลูกเหตุไม่สร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกโยม พระองค์จึงสอนให้เรารู้จักใจตัวเอง นะให้เรารู้จักการควบคุมโดยการเจริญสติสัมปชัญญะเนี่ย ระลึกรู้อยู่เสมอ เมื่อเราสามารถระลึกรู้อยู่เสมอได้ในจิตในใจของตัวเราเองเนี่ยทุกข์ต่างๆที่มันจะผ่านเข้ามาที่มันจะเกิดขึ้นเป็นต้นเหตุเริ่มต้นเนี่ย จากความอยากที่มีอยู่ในใจของเราโยมก็คือสอนให้รู้จักควบคุมเรียนรู้จักความอยาก เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตแล้วก็ลดอัตตาตัวตน ลดความอยากที่มันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของตน ให้มันชัดเจนขึ้นให้มันมากขึ้นทำความเข้าใจให้มันชัดขึ้น ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราเข้าใจว่าความอยากกำลังจะเกิดขึ้นในจิตในใจของเราแล้วเราสามารถ ที่จะสงบระงับมันได้เนี่ยโยมมันก็จะไม่ ไม่เป็นเหตุ ที่ก่อให้เกิดความทุกข์อันบานปลาย เกิดขึ้นในใจของตัวเรา ดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้จากใจของตนเนี่ยโยมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็สำคัญยิ่งด้วย เนาะ อีกอันหนึ่งที่กล่าวในเช้านี้ญาติโยมทั้งหลาย นะ เขาบอกว่าสิ่งใดไม่แน่นอนอย่าไปจริงจัง อะไรไม่จีรังอย่าได้ยึดติด เนี่ย คือสิ่งเหล่านี้เป็นคติธรรมที่เป็นพื้นฐานของผู้คนที่สามารถเรียนรู้ได้ทั้งนั้นเลยโยม บอกสิ่งใดไม่แน่นอนอย่าไปจริงจัง เพราะสิ่งใดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราไปยึดในสิ่งนั้นด้วยความเข้าใจสำคัญว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น จงอย่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะก็คือเอาตัวเองเป็นแกนกลางสำคัญ ด้วยสำคัญว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนแปลงโยม ดังนั้นเขาบอกว่าอะไรที่มันไม่จีรัง นะอย่าไปจริงจังกับสิ่งนั้นมากเกินไป เพราะการที่เราจะไปยึดไปทุ่มไปเทอยู่ตรงนั้นเนี่ย บางทีพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเนี่ยคนที่เสียใจที่สุดก็คือท่านทั้งหลาย เอาจริงโยม นะ เรามองสิ่งสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้เนี่ยเอาจริงๆถามว่ามีอะไรบ้างที่จีรังยั่งยืน มีอะไรบ้างที่ไม่เปลี่ยนแปลง โยม สรรพสิ่งบนโลกนี้เนี่ยทั้งที่มีใจครองและไม่มีใจครองเนี่ย คำถามคือมีอะไรที่โยมคิดว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงบ้าง มองเห็นสักสิ่งไหมบนโลกนี้ โยม ไม่มีนะอาตมาว่าถ้าพูดถึงสรรพสิ่งนะ ไม่พูดถึงพระธรรมคำสอนนะถ้าพูดถึงพระธรรมคำสอนก็คือมันคือความจริงมันไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เพราะพระองค์เอาสิ่งที่เป็นของจริงมาสอน แต่เราพูดถึงสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชสิ่งของ โยม ที่เป็นสรรพสิ่งบนโลกนี้มีสิ่งใดที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไหม มีไหมสรรพสิ่งบนโลกนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่เสื่อมสลาย โยม คือมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นสรรพสิ่งบนโลกนี้ที่จะไม่เปลี่ยนแปลง โดยตัวอย่างกำแพงเมืองจีนหอไอเฟล นะพีระมิดอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะนะบางอย่างสร้างมาเป็นร้อยเป็นพันปีอะ ถามว่ามันก็ไม่ได้ใหม่สภาพมันก็ไม่ได้ใหม่เหมือนตอนสร้างใหม่ๆนะ มันก็เสื่อมโทรมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาต่อให้ยิ่งใหญ่สักเพียงใดก็ตาม มันก็ค่อยๆเสื่อมสลาย คร่ำคร่า นะ ไปตามเหตุตามปัจจัยตามกาลเวลาท่านผู้ฟัง ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวว่ามองไม่เห็นเลยว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้สิ่งใดที่จะไม่เปลี่ยนแปลง แม้ระบบสุริยะจักรวาลเนี่ย โยม ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง แม้แต่ตัวโลกเองก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงยังมีการโคจรการหมุนรอบตัวเอง นะ ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง มองกว้าง มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่มองกลับมาที่ตัวเรา แม้ตัวเราเองก็ยังเปลี่ยนแปลงโยม เนี่ยเปลี่ยนไปไหนอ่ะเปลี่ยนไปสู่ความเสื่อมสลาย เปลี่ยนไปสู่ความแตกสลายก็คือความตาย เป็นที่สุดแค่นั้นเองชีวิต นะดังนั้นเนี่ยอาตมาจึงกล่าวว่าเมื่อเรามองเห็นว่าสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลง แล้วจะมีอะไรล่ะโยมที่ควรค่าให้เรายึดถือ ไม่มี ไม่มีอะไรบนโลกนี้เลยที่ควรค่าให้เราได้ยึดถือ เพราะมันล้วนแต่นำสืบไปสู่การเปลี่ยนแปลง ทั้งสิ้น ถามว่าถ้าเรายึดถือยึดมั่นในสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโยม ว่าจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นจะต้องไม่เป็นอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะไประบุตามอำเภอใจด้วยการยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนนั่นเป็นมูลเหตุของความทุกข์เลยนะ เพราะเรากำลังทำตามความต้องการหรือความอยากที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของญาติโยมเอง ดังนั้นนะญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟัง นะเมื่อสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความแตกสลายแม้กระทั่งตัวเรา อะไรที่เราพอที่จะเข้าใจได้เรียนรู้ได้ นะจากความเปลี่ยนแปลงนั้นจงทำความเข้าใจ นะแล้วคลายความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น นะ เพื่อที่จะได้ลดในส่วนของปริมาณความทุกข์ที่มันอาจจะเกิดขึ้น ในใจของท่านผู้ฟังทั้งหลายดังนั้นวันนี้ ดูเวลาหมดอีกแล้วโยมหมดเวลา นะวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็หยุดสองวันเนาะเจออีกทีวันจันทร์ นะก็ ประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายว่า นะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม นะจะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยทุน นะญาติโยมท่านใดสนใจจะร่วมเป็นเจ้าภาพทุนการศึกษาทุนละห้าร้อยบาท ตอนนี้มีเจ้าภาพสามสิบกว่าทุนแล้วมั้งโยม นะ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้ที่วัดสวรรคารามนะหรือที่อาตมาโดยตรงก็คือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก นะเป็นงานทำบุญอดีตเจ้าวาดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมของทุกๆปี นะถวายภัตตาหารเพลนะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมด้วยกันหรือร่วมเป็นเจ้าภาพทุนการศึกษาด้วยกันวันนี้เวลาหมดแล้วอาตมาภาพขอกล่าวคำว่า นะ เจริญพร <laughs> แยกย้ายกันนะโยมเนาะสาธุอนุโมทนา